ตอนนี้มาดามก็มาถึงวัดยี่เฉียนซื่อแล้ว หรือชื่อไทยเรียกว่าวัดน้ำพุหยก สถานที่ที่กวนอูหนึ่งใน5ทหารเสือแห่งโจ๊กก๊กได้แสดงปาฏิหาริย์ครั้งแรก เรื่องราวตามตำนานมีเล่าขานไว้ว่า ครั้งหนึ่งพระอาจารย์ผู่จิ้ง ที่ได้ช่วยชีวิตกวนอูเอาไว้ ต่อมาท่านได้เดินทางมายังภูเขาแห่งนี้ เล่าปี่จึงตามมาสร้างอารามที่พักให้ และเมื่อกวนอูถูกตัดศีรษะดวงจิตของเขาจึงมาปรากฏตัวต่อหน้าพระอาจารย์ผู่จิ้ง พระอาจารย์จึงอุทิศส่วนกุศลให้ และอีกหลายร้อยปีต่อมาก็มีพระอาจารย์อีกองค์หนึ่งได้เดินทางมาณสถานที่แห่งนี้ แล้วจึงบังเกิดดวงจิตสองดวงมาแสดงตัวให้เห็น โดยดวงจิตดวงหนึ่งได้กล่าวว่า เราคือกวนอูขุนพลสมัยราชวงศ์ฮั่นได้สิ้นชีพและเป็นเทพสถิตอยู่ณภูเขาแห่งนี้ ขณะที่อีกดวงจิตหนึ่งคือบุตรชายบุญธรรม ที่มีชื่อว่ากวนเป๋ง บัดนี้ได้เห็นอาจารย์เป็นผู้เคร่งครัดในศีลธรรม จึงมาปรากฏกายขึ้น เพื่อขอนมัสการและปวารณาตนช่วยสร้างอารามให้ วัดยี่เฉียนซื่อจึงสร้างสำเร็จขึ้นในครั้งนั้น และบรรดาลูกศิษย์ในสำนักจึงได้ช่วยกันสร้างศาลบูชารูปกวนอูประจำอารามขึ้น เมื่อข่าวแพร่ออกไปตามวัดต่างๆ ทั่วประเทศ จึงนิยมตั้งศาลกวนอูในบริเวณวัดนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และสำหรับวัดน้ำพุหยกแห่งนี้ เป็นศาสนสถานที่มีอายุมากกว่า 1,500 ปี ของอำเภอตังหยางมณฑลหูเป่ย ซึ่งที่นี่ก็มีป้ายแสดงตำแหน่งที่ดวงจิตของกวนอูได้มาแสดงปาฏิหาริย์ครั้งแรกนี้อีกด้วย และด้านในก็ยังมีรูปปั้นของเทพเจ้ากวนอู กวนเป๋ง ลูกบุญธรรม แล้วก็จิวฉองลูกน้องคนสนิท และหนึ่งในเหตุผลเรื่องการแสดงปาฏิหาริย์นี้เอง กวนอูจึงเป็นตัวละครตัวเดียวในวรรณกรรมสามก๊กที่ได้รับการยกย่องจากคนธรรมดา สู่การเป็นเทพเจ้านับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา